สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้มาพบกับกบอบอบ เจ้ากบน้อย ไปกันเลยครับ เราจะไปช่วยเรากบเด็ก อันนี้ลูกโป่งเฮ้ย <laughs> เอ๊ะมีประแจด้วยแฮะ ไอ้นี้ลูกข่างครับ มีไอศครีมว้าว เท่าไหร่ได้แค่นี้เองอะ <laughs> โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย เกือบ กินลูกกวาดกันนะครับนี่ candy อันนี้ลูกบาสปะเนี่ย เราต้องรู้ว่ามีนี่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 โอ้มันไม่หยุดแฮะ ยายา <laughs> เรียบร้อย ไม่เป็นไรหัวใจเรามีสามดวงนะฮะ มีค้อนด้วย ช่วยไปหนึ่งกบเขียว อันนี้ <laughs> ระวังกบ <laughs> เราต้องปีนขึ้นมาโอ้โหเหลืองเนี่ย เฮ้ยทำค่าไม่ได้หรอกนี่ข้าอยู่สูง นี่ปล่อยปล่อยปล่อยลูกบอล กบตัวเล็กๆอมลูกบอลได้เป็นลูกเบลเลอร์เลย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ เป็นกระป๋องที่เรากินไม่ได้ เฮ้ยข้าเจอเจ้าแล้ว คือชา ถึง checkpoint เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างมีหัวใจเก็บให้หมด ขึ้นบันไดขึ้นบันได มีลูกโป่งหมาด้วยมันคืออะไรอ่ะ มันคือตัว ตรงข้ามกับเรา ไหนอ่ะต้องช่วยไอ้เจ้าเจ้าส้มก่อนอันนี้ลูกลงมาลงมาหมามาแล้ว มาเอ๊ะ เกือบเกือบเกือบ หมามาแล้วนี่เกาะปืนใหญ่โชว์ไปหนึ่งที อืม มันคืออาหารกระป๋องใช่ไหม หมาเขียวหมาเขียวอุ้ยมีหมาชมพูด้วยโอ้โหนอนเฝ้าเลย เฮ้ย ระเบิดระเบิดอ้าวเคลี้ยงไปไหน โอ๊ย โดนหมาไปแล้ว อืม ไม่เป็นไร หัวใจอยู่ครบไม่ใช่ครบเหลือเยอะ ไม่ ได้ละ หัวใจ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 เอ้ยเอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ว เต็มหลอดแล้ว เอ้เขียวเขียวนี่โอ้ยเพื่อนใหม่ละ มันคือช็อต โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ หมาชมพูหมาชมพู อุ้ยต้องหลบข้างบนหลบข้างบน เอ้า ต้องเลง อืมเรียบร้อย เอ๊ะ <laughs> ต้องหนีแบบจุก อุ้ยเยอะจัดต้องระเบิด โอ๊ยมาลุมมาลุม ไอ้ ได้ว่ะ เฮ้ยไอศกรีม จี้ไถเป็นสเก็ตเลย ไปอีกลูกบันไดบันไดอีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่ อุ้ยหมามาแล้วลงลงไปก่อนนะโหเล่นยังไม่ทันได้แบบสะใจเลย ได้ เย้ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> เข้าได้แล้วครับ